สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลเรื่องสินค้าของบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะคะ เจ้าของของเราก็คือคุณหมอนายแพทย์สิทธิวีเกียรติชวนันท์นะคะ แล้วปัจจุบันนี้โรงงานนะคะ มีโรงงานเองด้วยนะคะ ทุ่มเงิน 115 ล้านสร้างโรงงานเอง บริษัทมั่นคงมากๆนะคะ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ด้วยทุนจดทะเบียน300 ล้าน ทีนี้มาดูว่าคุณหมอมีกลยุทธ์นะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเลยนะคะ กลยุทธ์นี้ในการพัฒนาเรื่องสินค้าก็จะมีความหลากหลาย 70 กว่ารายการตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกกลุ่มเข้าได้ทุกบ้านนะคะ แล้วก็มีนวัตกรรมใช้แล้วเห็นผลนะคะ แล้วก็เรื่องคุ้มค่าเงินใช้แล้วเห็นผลนะคะ เขาเรียกว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะคะ เพราะเราใช้เราเห็นผลนั่นเองนะคะ กลุ่มแรกเลยนะนูทรินอลนะคะ อาหารเสริมนะคะ สุขภาพนะคะ ดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ตัวแรกที่จะแนะนำเลยก็คือไฟโตวีนะคะ ตัวนี้ดีท็อกลำไส้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เวลาทานอะไรเข้าไปไม่มีเขาเรียกว่าเราไม่ได้เอาลำไส้ออกมาล้างถูกไหมคะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวกลิ่นปากแล้วขับถ่าย เวลาขับถ่ายควรเป็นตี 5ถึง7 โมงเช้า ถ้าไม่ถ่ายควรทำดีท็อกนะคะ ล้างลำไส้นะคะ แล้วต่อไปคือน้ำว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเนซิสนะคะ ตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็น น้ำว่านมหัศจรรย์มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแล้วก็ลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ SOD นะคะ ตัวนี้นะคะ มีมาริโอเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ตอนนี้ย้อนวัยเซลล์ย้อนวัยคุณ มีผักผลไม้ 125 ชนิด หมักบ่ม 180 วันนะคะ สแควร์ดูแลเรื่องผู้ชาย คลิกพัทเรื่องผู้หญิงนะคะ โฟบำรุงสมองนะคะ เดียบำรุงกระดูกนะคะ ทาเก็ตบำรุงสายตานะคะเวโปรตีนนะคะ ก็สำหรับโปรตีนสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือคนอยากลดน้ำหนัก หรือว่าเพิ่มโปรตีนให้ตัวเอง คอราวีช่วยเรื่องผิวนะคะ นะคะ กาแฟนะ มีกาแฟลดน้ำหนัก กาแฟ สำหรับคนที่ต้องการกาแฟดำนะคะ อเมริกาโน่หอมมากๆเลยตัวนี้นะคะ มารีน่าล้างไขมันนะคะ ที่คอร์พัทตัวนี้เป็นคลอโรฟิลนะคะ ล้างสารพิษออกจากเลือดเรานั่นเองสำหรับคนที่ชอบดื่มนะคะ แนะนำให้ทานไฟโตวีลิฟนะคะ ดีท็อกลำไส้ด้วย ดีท็อกตับด้วยนะคะ กลุ่มต่อไปก็จะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเอสมอเน่นะคะ เครื่องสำอางความสวยความงามแต่งแต้งสีสันนะคะ ล้างผิวบำรุงผิวครบหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ บอดี้เชียกลุ่มนี้หลายๆคนจะเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะคะ บางคนไม่กินอาหารเสริมไม่แต่งหน้าไม่ทาปาก แต่ว่ากลุ่มนี้ต้องใช้ตื่นเช้ามาก็คืออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ อยู่กลุ่มนี้ทั้งหมดเลยทำธุรกิจบนรายจ่ายนะคะ เปลี่ยนเงินทิ้งเป็นเงินทุนง่ายๆ ไม่ว่าจะมียาสีฟันโรลออนครีมอาบน้ำสบู่แชมพูนะคะ มีหมดครบเลยนะคะ กลุ่มต่อไปก็จะเป็นกลุ่ม เนลลี่โฮมกลุ่มนี้นะคะมีตั้งแต่น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาอเนกประสงค์นะคะล้างจานซักผ้าอาบน้ำน้องหมาน้องแมว แล้วก็แช่ผักแช่ผลไม้ได้ แล้วก็มีออกซิควิกนะคะ ตัวนี้3พลังซักนะคะผ้าขาวๆแช่ไว้นะคะสัก15 นาที ผ้าเปื้อนสีเปื้อนเลือดคราบกาแฟนะคะ15 นาทีสะอาดหมดจดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กลุ่มเกษตร Growing More นะคะ กลุ่มนี้นะคะ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตตอนนี้มีเขาเรียกว่า 5T แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ในรูปนี้มี 3T อยู่นะคะ ตัวแรก Transform Soil นะคะ ตรงนี้จะช่วยบำรุงดินนะคะ เปลี่ยนปรับค่า pH ดินจากกรดให้เป็นด่างนะคะ ตัวนี้บำรุงรากลำต้นใบนะคะ ขวดสีเขียว แล้วก็สีเหลืองก็คือช่วยให้ผลดกใหญ่ยาวเน้นเรื่องผลผลิตนะ ลูกโตรสเสมอ รสชาติหวานนะคะ ถ้าเป็นพวกลำไยก็เขาเรียกว่าลูกไม่แตกเปลือกไม่แตกนะคะ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ ลดต้นทุนปุ๋ยเม็ดลง 50% นะคะ ตัวนี้ ตอบโจทย์เกษตรกรมากๆเลยนะคะ กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มSmart Creation น้ำแร่นะคะ ปกติเราต้องทานน้ำอยู่แล้ว แต่จะดีกว่าถ้าเราได้ทานน้ำแร่ เพราะว่ามีแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียม ปรับร่างกายจากกรดให้เป็นด่างห่างไกลมะเร็งนะคะ แล้วก็สำคัญคือตรงนี้นะคะ เรียกว่ามีแร่ธาตุเราให้เราครบเลยนะคะ เป็นน้ำด่างเป็นน้ำอัลคาไลน์ที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย จะเห็นมันได้ว่าปัจจุบันคนป่วยเยอะมากๆนะคะ แต่จะดีกว่าถ้าเราได้ทานน้ำดื่มน้ำแร่อัลคาไลน์แค่ลิตรละบาทกว่าๆแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเป็นในห้างทั่วๆไปนะคะ ถ้าซื้อเป็นขวดก็ 20 บาท 30 บาท แต่ตรงนี้ทานได้ทานน้ำแร่น้ำด่างนะคะ โมเลกุลเล็กนุ่มลื่นดูดกลืนง่ายนะ มีมาตรฐานรับรองนะคะ แค่เพียงนะคะ 20,000 แค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นใคร ชอบก็ทัก ถามส่วนตัวได้นะคะ SOD นะคะ วันนี้มีมาริโอเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะคะ ย้อนวัยเซลล์ย้อนวัยคุณอย่างที่บอกไปแล้วสินค้าทุกตัวนะคะ มีจดทะเบียนรับรองนะ อยู่ในสมาคม บริษัทก็อยู่ในสมาคมขายตรงไทยนะสมาคมขายตรงโลกนะคะ แล้วก็มีหนังสือคุ้มครองผู้บริโภคให้ด้วยนะคะ สินค้าทุกตัวขอบคุณมากๆค่ะ